ข่าวด่วนเลยนะครับทุกคนล่าสุดนะครับนางเอกหมอลำสาวแห่งเวทีระเบียบวาทศิลป์เนี่ยนั่นก็คือน้องกล้วยเปรมกมลนะครับได้ลงจากเวทีระเบียบวาทศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและน้องกล้วยเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร้องบนเวทีระเบียบวาทศิลป์กลั้นไม่อยู่จริงๆน้ำตาแห่งความรักที่มีต่อองค์กรตลอดระยะเวลา ห้า ฤดูกาลก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารและแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์และขอโทษที่ไม่สามารถมีความอดทนไปถึงฝั่งฝันได้นะครับน้องกล้วยใช้คำว่ามีความอดทนนั่นเองนะทุกคนนะอึดอัดมานานจนมันแตกหักไม่เหลือชิ้นดีไม่โทษใครในวันนี้โทษตัวเองที่อดทนไม่มากพอจริงๆนะครับไม่เกี่ยวกับพ่อไม่เกี่ยวกับวงนะคะใครจะดราม่าจะมาด่าหนูเพราะหนูเลือกเองวันนี้หนูขอประกาศยุติความเป็นสมาชิกของวงระเบียบวาทศิลป์ลงเพียงเท่านี้วันไหนหนูทำใจได้ จะเข้าไปกราบลาพ่อด้วยตนเองอีกทีนะคะขอบคุณที่ทำให้มีกล้วยเปรมกมลในวันนี้ขอบคุณที่คอย support ขอบคุณจริงๆท้ายที่สุดแล้วหนูพิมพ์หรือพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูจริงใจเสมอมานะครับทุกคนล่าสุดน้องกล้วยเปรมกมลเนี่ยก็ได้ลงจากเวทีระเบียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าพ่อเอ๊ะเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวอะไรบ้างแต่พี่อุ้มขอแนะนำน้องกล้วยนิดนึงนะว่าน้องกล้วยลงแล้วเนี่ยพี่อุ้มแนะนำว่าให้รีบไป กราบลานะครับพ่อเอ๊ะทันทีเลยนะครับแม้ว่าใจเราเนี่ยจะยังไงแต่ว่าเราต้องมีความต้องรีบแสดงออกนะครับคือถ้าปล่อยระยะเวลาไปนานเนี่ยมันก็อย่างว่าเนาะมันก็ดูไม่ดีนะครับมันดูไม่ดีสักเท่าไหร่พี่อุ้มว่าแนะนำว่าให้น้องกล้วยเนี่ยรีบเข้าไปกราบลาเลยนะครับไม่ว่าจะอึดจัด อึดอัดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมีความเป็นโปรมีความเก็บไว้ในใจนะครับมีความวุฒิภาวะต่างๆนะครับอันนี้ก็ขอแนะนำเป็นการส่วนตัวแล้วกันเนาะนะครับก็ถือได้ว่าลงกลางเทอมกันเลยนะสำหรับน้องกล้วยเปรมกมลเนาะด้วยความอึดอัดใจต่างๆแหละแต่เราก็ไม่ทราบว่าในวงเขาอะไรยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ซึ่งน้องกล้วยได้โพสต์ไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟนเพลงก็เข้ามากดแชร์แล้วก็เข้าไปเป็นกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะสู้ๆนะครับสู้ๆนะพี่กล้วย เอฟ ซี ตลอดกาลนะครับกำลังใจให้น้องกล้วยเปรมกมลสู้ๆนะคะนะครับก็ถือว่าเป็นนางเอกที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับน้องกล้วยเปรมกมลนะครับก็อยู่กับระเบียบมาหลายปีแล้วเนาะแล้วก็ มีเรื่องราวมากมายนะครับที่ทำให้น้องเนี่ยสร้างชื่อเสียงเข้ามาได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับพี่อุ้มก็ขอให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์พี่อุ้มด้วยนะคะฝากคอมเมนต์มาได้นะ